พี่ถาวร นางถาวรตั้งขันติวิริยะ เป็นกรรมการสมาคมนะคะ ก็มีลูกมาด้วยแหละสองคนนั่นนะคะ อ่า น้องอัศเจรีกับ กับพี่ฟิล์มนะคะ นะคะ บอกสิคะว่าชื่ออะไร อ่า เจรีค่ะ นะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะ อ่า คุณโสพลนะคะ คุณโสพลสวัสดิ์ เป็นที่ปรึกษาของสมาคมนะคะ ท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในเรื่อง เด็กพิการทางสติปัญญานะคะ สมาคมก็เลยเชิญมาเป็นที่ปรึกษา ให้กับ คำปรึกษาให้กับกรรมการบริหารสมาคมในการขับเคลื่อนงานนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะ เจ้าหน้าที่สมาคมนะคะ ชื่อ ชื่อ
ภัทราพร สัมฤทธิ์ผ่องค่ะ ชื่อปุ้ยค่ะ
ไม่ได้เรียกชื่อจริงสักทีก็เรียกแต่ชื่อเล่นก็เลยจำไม่ได้นะ อ๋อ อีกคนหนึ่งนะคะ คุณอุษาสุริแสง เป็นประธานชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดอ่างทองนะคะ ได้รับมอบหมายจากสมาคมให้เป็น เอ่อ เป็นประธานภาคกลางที่จะดูแลประสานงาน ให้ช่วยสมาคม จังหวัดราชบุรีเป็นจังหวัดหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่เขต แบ่งการรับผิดชอบเป็นภาคกลางของสมาคมนะคะ จึงให้คุณอุษาเข้ามาร่วมประชุมด้วยเพื่อที่จะเป็นพี่เลี้ยง ในการขับเคลื่อนงานของชมรมนะคะ นะคะ แล้วก็ ตัวดิฉันเองนะคะ นาตยาดีจองนะคะ เลขาธิการสมาคมนะคะ ที่ทำหน้าที่ในเรื่องของการขับเคลื่อน การ การทำงานของสมาคมนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับการดูแลการประสานงานกับเครือข่ายนะคะ ที่มาวันนี้ จะมาเล่ามาบอก สิทธิโอกาสที่เราไม่ ไม่เคยได้รับเลยจากที่มีลูกพิการนะคะ ก่อนที่เราจะ ได้รับสิทธิโอกาสต่างๆ เราต้องรวมตัวกันเพื่อให้เกิดพลัง ถ้าต่างคนต่างอยู่ไม่รู้จักกันเลย แม้แต่จะต้องการสิทธิประโยชน์อะไรต่างๆ ก็ไม่ ไม่เคยได้ทราบ อย่างเมื่อกี้ที่ที่ถามมาว่า ได้รับเงินทำแมส จากสมาคมไหม ป้ายุพินบอกไม่ได้รับค่ะ ได้รับจาก จากมหาดไทย ใช่ไหมคะ ที่ผ่านมาสถานการณ์โควิดนะคะ สมาคมได้ดูแลสมาชิกเพื่อป้องกันไวรัส โควิด สิบเก้า โดยให้เงินทางชมรมเนี่ยไปจัดซื้อจัดหา แมสเจล เพื่อให้มอบครอบครัวคนพิการ ชมรมละ ห้าพัน บาท แล้วก็พอหลังจากให้แมสเจลแล้วเนี่ยก็มองถึงว่าระหว่างที่เกิดสถานการณ์โควิดเนี่ย บางคนอาจจะขาดรายได้ กลัวจะมีผลกระทบในเรื่องของการดำรงชีวิต สมาคมก็ประชุมกรรมการบริหารสมาคม ให้เงินกับชมรมเนี่ยไปจัดซื้อ ข้าวสารอาหารแห้งไปมอบให้กับสมาชิกอีก ตามยอดของสมาชิกมีเยอะ สมาคมก็จัดสรรให้ ให้ ให้เยอะ มีน้อยก็ให้น้อย อย่างเช่น ชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดสระแก้ว มีสมาชิก แปดร้อย คน ได้รับเงินจากสมาคมไป สามหมื่น ไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งมอบกับสมาชิก หกสิบ ครอบครัว นะคะ ก่อนที่จะมาถึงจุดเนี้ย ชมรมสระแก้วต้องทำเอกสารต้องรวมตัวกัน ต้องให้เข้มแข็งในเรื่องของการ ทำงานกลุ่ม ถึงจะได้รับโอกาสต่างๆนะคะ ถ้าเราต่างคนต่างอยู่ เราเดินไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อย่างเช่น พมจ.สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดราชบุรี เขาก็มองแค่ว่าเป็นคนคนเดียว แต่ถ้าท่านรวมตัวกัน รวมครอบครัวกันบอกว่าเป็นชมรม ท่านจะเกิดพลัง นะคะ เขาจะมองเห็นว่าเป็นกลุ่มคน นะคะ เป็นองค์กรหนึ่ง เป็นชมรมแล้วท่านยังสามารถที่จะไปขับเคลื่อนในเรื่องของสภาคนพิการทุกประเภทประจำจังหวัดราชบุรีด้วย อันนี้ก็คือกลุ่มใหญ่ขึ้นไปอีก เพราะมีทุกประเภทความพิการนะคะ เมื่อรวมเป็นองค์กรแล้วเนี่ย เวลาไปขอหรือ ไปไปรักษาสิทธิประโยชน์ของลูกเราเนี่ยนะคะ จะทราบข้อมูลสิทธิต่างๆ สิทธิการจ้างงานคนพิการ มูลค่า นะคะ ค่าแรงขั้นต่ำคูณด้วย สามร้อยหกสิบห้า วัน คิดออกมาเป็นเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อคนนะคะ ลูกสิทธิ์ลูกเรานะคะ จะใช้สิทธิ์ไหน สิทธิ์ มาตราสามสิบสาม หรือมาตราสามสิบห้า มาตราสามสิบห้า ลูกเราก็จะได้ใช้สิทธิ์ไปขอใช้พื้นที่ ในส่วนต่างๆ ในในเรื่องของการประกอบอาชีพค้าขายหรือทำบริการอะไรต่างๆได้ หรือในเรื่องของสถานประกอบการให้มาช่วยเหลืออื่นใดไปรับซื้อผลิตภัณฑ์ ครอบครัวคนพิการเนี่ยทั้งหมดได้เลย แล้วแต่จะรวมตัวกันว่าจะคิดจะทำเรื่องอะไร แต่ถ้าท่านยังต่างคนต่างอยู่ สิ่งหนึ่งแหละ ท่านก็ไม่ได้รู้จักกันก็ไม่ได้รวมตัวกัน ไม่ได้เกิดความคิด ไม่ได้รวมพลังกันนะคะ วันนี้ที่มาเนี่ย บางคนนะคะ อย่างแม่แม่พวงเพชรเนี่ย อยู่จังหวัดราชบุรียังไม่รู้จักเลยว่ามีศูนย์การศึกษาพิเศษ เราเป็นคนที่อื่น อยากว่ามีเรามีประสบการณ์ในเรื่องของการประสานงาน ก็เลยประสานมาที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ แล้วบอกแนะนำแม่มาเลยนะ มีนะที่นี่นะ แม่ยังไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหนยังไงเป็นคนราชบุรียังไม่รู้อันเนี้ยเห็นไหมคะลูกอายุสามสิบสองเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย แสดงว่าขาดโอกาสขาดไม่ได้รับสิทธิอะไรมาเลย นะคะบอกตัวดิฉันเองก็เหมือนกันตอนนี้ลูกอายุยี่สิบห้า ถ้าอยู่มาขนาดนี้แล้วนะคะ โอกาสที่จะหาย ลูกเราโอกาสที่จะหายมีไหมคะ ไม่หายนะนอกจากหายกันไปข้างหนึ่งนะคะ โอกาสต่างๆที่ขาดมาจนสามสิบปีเนี่ยท่านคิดไหมว่าเขาได้อะไรกันบ้าง ไม่ใช่ว่า จะเอาความพิการของลูก มาได้มาแลกกับสิ่งนี้แต่จงคิดว่า จงสร้างวิกฤตให้เป็นโอกาส ยังไงก็ไม่ได้หายลูกยังไงก็ไม่หายอยู่แล้ว ดิฉันเองคิดว่าตอนแรก ลูกเกิดมาเนี่ย คิดว่า เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีทันสมัยคนสมัยก่อนน่ะ ไม่ฉลาดเหมือนเรา รักษาไม่ได้รักษาลูก ลูกพูดช้าอู้เดี๋ยวฉันไปหาหมอฝึกพูดเดี๋ยวลูกฉันก็พูดได้ลูกฉันชักเดี๋ยวฉันก็ไปรักษาลูกฉันก็หาย ฉันมีเงิน เบิกได้ด้วยราชการไม่เสียที่ไหนว่าดิฉันไปหมดเลย พาลูกไปรักษายุวประสาทโรงพยาบาลรามาไปหมดเลยค่ะ ทุกโรงพยาบาล ราชานุกูลโรงพยาบาลจุฬาพระมงกุฎไปหมดเลย ไปแล้วไปเจอหมอหมอถามว่าคุณแม่พาลูกไปรักษาที่ไหนมาบ้าง เล่าให้หมอฟังหมอบอกว่า ลูกคุณแม่น่ะจะกินยาหลายโรงพยาบาลทีเดียวพร้อมกันไม่ได้นะต้องกินได้ที่เดียวยาตัวเดียวกัน รักษาโรค ก็เริ่มคิดได้ ไปจนเต็มที่อ่ะนะคะ เราอ่ะคิดว่าคนสมัยก่อนน่ะไม่มีความรู้ เรารุ่นใหม่เราคงรักษาลูกหาย แล้วก็ไม่ได้คิดกับเรื่องที่จะมารวมกลุ่มอะไรกันเลยใช่ไหมคะ ก็ไปเต็มที่แม้แต่รองเท้ายังไปหาหมอเลย จะใส่รองเท้าให้ลูกอ่ะเพราะว่า เราศึกษาเรา search Google เราดูหมดเลยว่าเด็กที่เป็นโรคพวกนี้จะเดินขาถ่าง มีวิธีป้องกันโอ้ยฉันลูกฉันต้องหาย แล้วเวลาไปคุยกับหมอหมอก็ให้กำลังใจเราบอกว่า อยู่ที่การเลี้ยงดู ถ้าเลี้ยงดูดีไอ้สมองส่วนที่เสียแต่ก็จะกลับมาใช้งานได้ ทีนี้เป็นไงคะบำรุง อาหารเสริมบำรุงใหญ่เลยอยากให้ไอ้สมองส่วนที่หายนะกลับมาดี ทำทุกอย่างค่ะ ทุกอย่างตั้งแต่หัวจดเท้า สมองก็บำรุงโรครักษามือไม้กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่รองเท้าตัด ไปหาหมอเนี่ยแค่หมอตรวจเนี่ยสั่งรองเท้าเนี่ยหมอโรงพยาบาลสมิติเวช หมดเป็นหลายพันรองเท้าอีก หลายพันใส่ได้สามเดือนต้องเปลี่ยนคู่ใหม่ ไปอยู่อย่างนี้นะคะ เงินเดือนสองคนพ่อกับแม่เนี่ยเป็นค่า ค่าใช้จ่ายในการเดินทางแต่ค่ารักษาเบิกได้แต่เอกชนเบิกไม่ได้ คิดว่ามีลูกคนเดียวทุ่มเต็มที่ ปรึกษากันแล้วไม่ต้องมีคนที่สองหรอกเอาคนเดียวเนี่ยแหละดูแลเขาให้ดี เต็มที่แล้วค่ะณวันนี้ยี่สิบห้าปี และปัจจุบันนี้พ่อเขาก็เสียไปแล้วไปแล้วข้างหนึ่ง ไม่หายค่ะไม่หายนะคะจึงเกิดความคิดได้ว่าเออลูกเราไม่หายแล้วลูกเราเป็นบุคคลพิการทางสติปัญญาให้ศาลสั่งเรียบร้อยนะคะต่อไปนี้ก็คิดได้ว่า ฉันจะช่วยคนอื่น อะไรที่ช่วยได้ เงินไม่มีที่จะไปช่วยแต่ฉันมีความรู้มีความมีศักยภาพที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้บ้าง ตอนแรกก็คิดว่าจะไป ตอนแรกอะคิดว่าจะพาลูกอะไปเป็น เขาเรียกอะไรนะ ไปเป็นผู้นำคนตาบอดอะคือคือจะให้ลูกอะจูงคนตาบอดเดินอยากจะทำจิตอาสาใช่ไหมคะแต่ ตรงนั้นก็คือไปไม่ได้ไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำก็เลยมาเกิดเกิดการรวมกลุ่มผู้ปกครองเอาลูกไปศูนย์การศึกษาพิเศษ ไปเจอไปเจอคนที่เอาลูกมาและเป็นลูกเป็นเหมือนกันก็คุยกัน ก็ปรึกษากันแล้วพอดีสมาคมให้ไปจัดตั้งชมรมผู้ปกครอง คนพิการทางสติปัญญาจังหวัดสระแก้ว ก็รวมตัวกันแปดคนแล้วก็ขับเคลื่อนมาเรื่อยๆพอทำไปทำมาปั๊บชมรมเนี่ยพอเรามารวมตัวกันแล้วเนี่ยนะคะ ผู้ปกครองก็เห็นว่าเอ้ยมารวมตัวกันแล้วเราได้อะไร สิ่งแรกได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ได้คุยกัน หัวอกอันเดียวกันมาเจอกันมานั่งคุยกันมาศูนย์การศึกษาพิเศษส่งลูกเข้าห้องส่งให้ครูเสร็จปั๊บผู้ปกครองคุยกันเธอเป็นยังไงเธอลูกเธอเป็นอะไรสาเหตุที่เป็นเป็นเพราะอะไรได้นั่งคุยกัน นะคะแต่กลับไปบ้าน ก็ไปนั่งคิดอยู่คนเดียว ถ้ามาศูนย์มาเจอกันก็ได้คุยกันกลับไปบ้านวกวนไหมคะคิด ที่ทำไมลูกบ้านนั้นเขาปกติเราเป็นเพื่อนเพื่อนเราลูกเขาปกติทำไมลูกเราเป็นอย่างนี้ทำไมทำไมถึงไม่หายทำไมเป็นอย่างนี้แต่ทำไมลูกบ้านอื่นเขาเกิดมาแล้วเขาดีลูกเขาพัฒนาการดีลูกเขาไปโรงเรียนดีๆได้ ก็คิดวกวนสับสนอยู่ระยะหนึ่งเหมือนกัน แต่ถ้าเราได้มาเจอกันในกลุ่มผู้ปกครองที่มีหัวอกอันเดียวกันเนี่ยมันจะได้แลกเปลี่ยนกัน คุยกัน ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะเนื่องจากว่า ดูๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็นผู้ปกครองที่มีลูกอายุ มาก ก็เลยไม่ได้เกิดจากการรวมตัวกันนะคะ มาวันนี้นะคะ อยากให้พวกท่าน คุยกัน และปรึกษากันว่า เราจะเริ่ม เอาวิกฤตให้เป็นโอกาสรวมตัวกัน แล้วจะได้รับสิทธิ์ต่างๆที่เราไม่เคยได้รับ ไหนใครมีลูกอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปบ้างคะ ห้าคน นะ สิ่งต่างๆที่ที่ดิฉันพูดมาทั้งหมดเนี่ย เด็กอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป สามารถ ทำโครงการมาตรา สามสิบสาม จ้างงานคนพิการ ได้ค่าแรงตามขั้นต่ำของจังหวัด สถานประกอบการเป็นคนจ่ายให้ เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า หกพัน และไอ้แปดร้อยสิทธิ์ที่รัฐจัดให้ก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ก็ยังอยู่ บางคนคิดว่าถ้าทำ ถ้าไปได้เอาสิทธิ์ตรงนั้นแล้วจะไม่ได้สิทธิ์ แปดร้อย นะคะ นะคะ ก็สิทธิ์ยังได้รับเหมือนเดิมนะคะ ที่ฟังมาผู้ปกครองคิดว่าคนไหนมีความหวังตรงนี้ไหมคะ ความหวังเรื่องอยากได้ลูกได้ทำงานไหมคะ อ่า พอ พอรู้มาก่อนไหมคะ อ๋อ คุณแม่ อ่ะ คุณแม่มาแล้ว ถามว่าแล้ว แล้วถ้าไม่ขับเคลื่อนอะไรที่ผ่านมาได้ไหมคะ ไม่ได้ เห็นไหม ที่ผ่านมาก็คือมาคุยแล้วรู้แล้วว่าสิทธิ์นะ แต่ว่าไม่ได้ขับเคลื่อน ไม่ได้ขับเคลื่อนเพราะอะไร เพราะ เพราะอะไรคะ ประธานบอกว่าชวนใครก็ไม่มีใครเอาด้วย ใช่ไหมคะ ตั้งไปแล้วก็ไม่มีใครอยากทำ ไม่มีใครเอา ไม่มีใครทำ เพราะทุกคนคิดว่าฉันอยู่ของฉัน ฉันก็ดูแลลูกฉันได้ ฉันไม่อยากทำ นะคะ สมาคมมีหลายอย่างที่จะ เอ่อ เป็นสวัสดิการเพิ่มเติมให้ เช่น ลอตเตอรี่ มีโควต้าลอตเตอรี่ให้ผู้ปกครองรับมาขายนะคะ มีโครงการเกี่ยวกับการส่งเสริมอาชีพให้กับผู้ดูแลนะคะ มีโครงการที่สมาคมจัดขึ้นเพื่อที่จะนำลูกเราไปร่วมกิจกรรมนะคะ กิจกรรมอย่างเช่นเร็วๆเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อสัปดาห์สองสัปดาห์ที่แล้วมีโครงการเพิ่มศักยภาพบุคลิกภาพคนพิการทางสติปัญญา ก็คือจัดเป็นเวิร์กช็อป เป็นกิจกรรมที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กิจกรรมแต่งหน้า กิจกรรมวาดภาพ กิจกรรมสอนเต้นรำ กิจกรรมทำอาหารที่สมาคมนะคะ แล้วก็เขาจะจัดงานใหญ่ที่เซ็นทรัลเวิลด์วันที่ สิบเอ็ด ตุลา ก็คือเอาผลงานของเด็กไปโชว์ ว่าเด็กของเราลูกเรามีศักยภาพทำอะไรได้บ้าง และทำสิ่งนี้แล้วเขาได้อะไรนะคะ แล้วก็โครงต่อไปนะคะ เนี่ย แม่ลูกคู่เนี่ยเขาจะเป็นคนไปจัด ได้รับมอบหมายจากสมาคมให้เป็นผู้ดำเนินงานไปจัดที่ภาคกลางนี่จัดที่ชลบุรี นะคะ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวจะให้เจาะลึกอีกทีหนึ่ง อันนี้พูดให้ฟัง คร่าวๆก่อน แล้วภาคต่อไปก็จะไปจัดที่ภาคเหนือที่เชียงใหม่และอีสานแล้วก็ภาคใต้ นะคะ เด็กที่เขามาเป็นสมาชิกเราเนี่ยเขาก็จะเอาเด็กเนี่ยไปร่วมกิจกรรม ลูกพวกท่าน มีความสามารถมันแหละนะคะ แต่เราไม่ได้ไม่ได้ให้ความสำคัญเขาไม่ได้มองอย่างเนี้ย เนี่ยนะคะ แม่ไม่เคยไม่เคยคิดว่าลูกตัวเองจะทำได้ อยู่ดีๆวันหนึ่ง ให้ไปแสดง โอ้โห นะคะ เป็นอะไรนะ ซินเดอเรลล่าเหรอ สโนไวท์ อ่า สโนไวท์ เขาดูโทรศัพท์เนี่ยเขาจำได้หมดเลยว่า เขาจินตนาการได้เลยว่า เจ้าหญิงในนั้นน่ะทำอะไรบ้าง เอานกมาจับมือ เอาไปลูบแคะลูบอะไรเขาจำได้หมดเลย อันนี้คือเขา เด็กกลุ่มพวกเราเนี่ยเขาก็มีความสามารถ และเด็กที่เป็นพิการอย่างเงี้ย มันมีกฎหมายออกมาฉบับหนึ่งในเรื่องของ ไปจด เด็ก ให้มีการแสดงความสามารถ ซึ่งสมัยก่อนเรียกว่าไปขอทาน อันนั้นคือผิดกฎหมาย ไปขอทานคือไงคะ เด็กไปเต้นไปรำแล้วก็เอากระโถน เอ้ยเอ้ย เอา เอากล่องใส่ตังค์ วางไว้ แล้วคนก็เอาเงินใส่ให้ใช่ไหมคะ อันนั้นคือเรียกไปขอทาน แต่อันเนี้ยเขามีกฎหมายฉบับหนึ่งว่าเป็นกฎหมายแสดงความสามารถ นะคะ อ่า ไปเปิดหมวก นี่แหละค่ะ เนี่ยลูกแม่นี่ก็มีไปเปิดหมวกไปอะไร แต่เงินที่ได้มาเขาไปเข้าบริจาคให้กับสมาคมไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง อะไรเงี้ยนะคะ มีเยอะแยะที่ที่ ที่เราจะได้ประโยชน์ต่างๆ ได้โอกาสต่างๆ ถ้าเรารวมตัวกันแล้ว ก็คำว่ารวมตัวนะคะ ความหมายของคำว่ารวมตัว เราจะต้องรวมตัวกันเพื่อจัดตั้งเป็นชมรม ชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดราชบุรี เอ๊ะทำไมอ่ะใส่แว่นไม่ได้เลยอ่ะติดตา ไม่ได้ไม่ได้ ทำไมมันเป็น มีตัวช่วยนะพวกเรา ตามวัย
สวค่ะ
ไม่งั้นอ่านหนังสือไม่ได้เลยต้องใส่วิทยาเตียง ทุกอย่าง ทั้งเบาหวานความดัน
เอาเอาแค่แบบว่าโทรศัพท์ไปตั้งเอาแค่ไปตั้งโทรศัพท์
ไม่
เอา
โอเค
เห็นไหมแต่ละคนน่ะ รู้ไม่เท่ากันเนาะ
ทีนี้นะคะ ก่อนที่เราจะได้รับ สิทธิประโยชน์อะไรต่างๆต้องรวมตัวกันรวมตัวเป็นการจัดตั้งชมรม ใช้ชื่อว่าชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดราชบุรี เงื่อนไขในการจัดตั้งชมรมนะคะ จะต้องมีกรรมการอย่างน้อยเจ็ดคนไม่เกินสิบห้าคน คนที่เป็นประธานต้องเป็นเป็นเป็นคนที่ เป็นผู้ดูแลคนพิการโดยสายเลือดก็คือเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้อง ไม่ใช่เป็นอาสาสมัครเป็นอสมอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะ นะคะรวมตัวกันวันนี้ จึงเป็นที่มา ของการจัดตั้งชมรมและในชมรมจะต้องประกอบไปด้วยใครอีกล่ะเลขาเหรัญญิก รองประธาน นะคะ ทั้งหมดสี่ตำแหน่งประธาน
รองประธานเลขา
เหรัญญิก ต้องไม่ใช่เป็นคนในครอบครัวเดียวกัน นะคะตำแหน่งเลขาเหรัญญิกต้องเป็นผู้ดูแลด้านหลังบัตร ไม่จำเป็นต้องสายเลือดก็ได้ ทั้งหมดเนี้ยวันนี้ จึงเป็นที่มาว่าจะมาสร้างความเข้มแข็งให้ท่านจะสรรหา คนที่ จะมาดำเนินงานมาเป็นจิตอาสาให้กับชมรม ท่านพอจะมองหน้ากันออกและรู้จักกันบ้างไหมคะ อยากให้พวกท่านคุยกันว่า จะขออาสาสมัครเจ็ดท่านเพื่อเป็นผู้บริหารชมรม มีไหมคะ ถ้าได้กรรมการบริหารเจ็ดคนแล้วถึงจะมาพูดเรื่องข้อบังคับข้อบังคับก็คือแนวทางในการทำงาน เป็นแนวทางว่าต้องปฏิบัติตามนี้แต่ตอนแรกเลยเนี่ยขออาสาสมัครเจ็ดท่านก่อนเพื่อจะ จัดตั้งเป็นชมรมเป็นกรรมการบริหาร ทุกคน เหมือนไปหลายมาจังหวัดหลายจังหวัดก็เหมือนกันประมาณนี้ ว่า ฉันยุ่งฉันไม่ว่างฉันไม่มีเวลานอกจากจะมีลูกพิการแล้วก็มีแม่ที่ป่วยที่ดูแลมีลูกปกติที่ต้องดูแลฉันไม่ว่าง ตรงนี้เจอมาหมดทุกจังหวัดแต่ให้ท่านคิดที่ว่า เรามีลูกพิการแล้วสิ่งหนึ่งที่เราจะทำได้ก็ต้อง จิตอาสาช่วยคนอื่นด้วย ตรงนี้ได้ช่วยลูกเราได้โอกาสแล้วก็ได้ช่วยคนอื่นด้วย นะคะ อยากให้มองหน้ากันแล้วก็ลองคิดดูสิคะว่าใครอยู่อำเภอไหนบ้าง อำเภอจังหวัดราชบุรีมีกี่อำเภอคะ เจ็ด สิบ มีอำเภอวันนี้มาครบมีตัวแทนมาครบทุกอำเภอไหมคะ อ่ะคุณแม่ไล่ไล่คุณแม่มาจากอำเภออะไรคะ คุณแม่นะคะโพธาราม เอาอย่างนี้ ให้บอกรายงานตัวเองว่าเป็นแม่ เป็นพี่เป็นน้องอยู่มาจากอำเภอไหนค่ะ
ขออนุญาตนะคะคุณแม่ที่คนที่หนึ่ง
เราจะดูคุณสมบัติค่ะ
แม่ชื่อณัฐพร บุตรศรีค่ะ มาจากโพธาราม แม่ของน้องทั้งสองคนค่ะ
แม่มีน้องเบอร์ห้าน้องอายุเท่าไหร่คะคุณแม่ ผู้หญิงหรือผู้ชาย ทำความรู้จักกันไว้นะคะ
ค่ะคุณแม่มาจากโพธารามอ่าต่อไปเลยค่ะ อันนี้มาด้วยกันเหรอคะ อ๋อลูกสาว
อ้าวเหรออ๋อลูกสาวจับไมค์เห็นไหมเก่ง
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางยุพินหนูพานะคะเอ่อเป็นผู้ปกครองของนายธเนศหนูพาตอนนี้อายุยี่สิบเจ็ดแล้วนะคะลูกนะไม่ใช่แม่ <laughs> นะคะก็ เอ่ออยู่ตรงนี้มานานแล้วล่ะค่ะ ก็ด้วยความที่เอ่ออยู่อยู่เก่าอะเนาะเราเป็นเจ้าของท้องถิ่นก็อาจจะมีคนรู้จักหลายคนอยู่นะคะก็ยังไงก็ มองคนอื่นไว้นะคะเอ่อยุพินจะขอปล่อยวางสักนิดนึงนะคะ
ไม่ต้องจอง
ค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวภาวดีเมตตาภา เป็นแม่ของเด็กชายพงศกรชื่นใจค่ะ
มาจากอำเภอ
มาจากอำเภอจอมบึงค่ะ
อำเภออะไรนะคะ
จอมบึงค่ะ
จอมบึง
วัดโพ
ต่อไปเลย
อันนี้โพธาราม
เอาโพธารามเมืองสองคน
เมืองจอมบึง
ค่ะดิฉันชื่อนิพาจันชวี เป็นแม่ของเด็กหญิงวาสนาบำรุงสุข อยู่อำเภอเมือง อยู่พงสวายเนี่ยค่ะ
ตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุแปดขวบค่ะ
แม่ชื่ออะไรนะคะ
นิพาจันชวีค่ะ
เมืองโพธาราม
ดิฉันเพียงใจเสือเท่าค่ะ เป็นพี่ชะพี่สาวของนายพงศักดิ์พุ่มแก้วค่ะ อายุห้าสิบหกปี
มาจากอำเภอ
มาจากอำเภอเมืองค่ะ
อายุใครคะ
น้องชายค่ะ
อายุน้องห้าสิบหก
ชื่ออะไรนะคะพี่
พงศักดิ์พุ่มแก้วค่ะ
พี่อะ
เพียงใจเสียเท่าค่ะ
ชื่อนางบงกชจันสนิทค่ะ มีลูกพิการสองคนค่ะ ชื่อนายเอก นายอภิสิทธิ์จันสนิทและนายณัฐวัฒน์จันสนิทค่ะ
ไม่ใช่กลุ่มที่ไปที่ที่ศูนย์ผู้พิการไร้ที่นี่ ใช่ไหมคะ
อยู่อำเภออะไรคะ
อยู่อำเภอเมืองค่ะ พงสว่างเหมือนกันค่ะ
น้องพิการสองคนนี้พิการด้านไหนคะคุณแม่
พูดไม่ได้ทำไม่ได้เลยค่ะ ซ้ำซ้อน
ก็เดี๋ยวดูก่อน
ไปดูหลังบัตรแล้วไปคุยกันนะแม่เนาะ
เป็นบัตรบัตรมีเบอร์ห้าไหมคะน่าจะมีอ่ะอ้อมเขาพูดไม่ได้เลย
ดิฉันชื่อแสงเดือนนรุจันทร์ค่ะ เป็นแม่ของเด็กชายภูผาคำวงอายุแปดขวบ มาอยู่อำเภอเมืองค่ะ